คุณย่าตื่นมา ลงบ้านนะคะ ก็มาติ๊กยา เพราะคุณย่ายังจำได้ แล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนเช็คยาเองได้นะคะ ให้เพื่อนทำเนาะพี่น้องถ้าเขายังทำได้ ส่วนใหญ่ถ้าคนสูงอายุแล้วถ้าทำไม่ได้ลูกหลานก็จะเป็นคนทำให้พี่น้อง นั่นคือใบสั่งยาที่คุณหมอ เพิ่น จะรีบหมายถึงว่า มีให้ทุกเดือนเนี่ยนะคะในในตอนที่เราไปรับยาเขาก็จะมีจะมีในในซองมาให้เลย อันนั้นก็จะติ๊กเฉพาะยาที่เรา ต้องการที่มันจะขาดในเดือนต่อไป แต่ยาไหนที่ยังเหลือถึงหนึ่งเดือนก็จะไม่ติ๊กพี่น้องค่ะ ปกติ เขาสั่งทาง อันนั้นพี่น้อง สั่งทางอะไรนะ สั่งทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตได้ แต่คุณย่าไม่ทำเนาะเพราะว่าถ้าเราจะทำเรื่อง สั่งทางออนไลน์ เราจะต้องไปเปิดระบบที่ ที่คุณหมอประจำตัวของคุณย่าเนาะเอาเอกสารนู่นนี่นั่นไป แต่คุณย่าไม่ทำเนาะเพื่อนไปทำแบบโบราณก็คือเอาใบนี้ไปยื่น ตรงไอหมอประจำตัวเขาจะมีที่ยื่นเนาะพี่น้องค่ะ อันนั้นคือคนที่มีโรคประจำตัวที่จะต้องรับยา ทุกเดือนนะคะ ที่อังกฤษเดือนละครั้งค่ะ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้ได้เวลาแล้วออกบ้านกันจ้ะ ถ้าเห็นแดดนี่อุ้ยสดชื่นค่ะ มันไม่ balance กันเนาะกับบ้านเราพี่น้องบ้านเราร้อน ที่นี่ยังหนาวอยู่ Are you like my trousers?
They're nice of them, aren't they?
<laughs> สีชมพูพี่น้อง <laughs> สีชมพูเนี่ยค่ะ
You see, mind you see, they'll get used to it, won't it?
Yeah, you used to it, but still hot, mom.
You know.
<laughs> But still feeling
Oh, yeah.
very hot. วันนี้เราจะไป surgery กันนะคะเด้อ Mom
Hey,
We go to surgery.
yes.
Surgery หรือว่าด็อกเตอร์ เขาใช้สองคำนี้นะคะ surgery ที่แปลว่าการผ่าตัดการอะไรนะ แต่ว่าเขาเรียกเป็นเหมือนกับอนามัยพี่น้องคะอนามัยขนาดใหญ่เลยนะจ๊ะ surgery หรือว่าด็อกเตอร์ ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเขาก็จะเรียกเป็น hospital ไปเลยนะคะ พี่น้อง จะเป็นหมอเขาเรียกว่า หมอประจำครอบครัว แล้วแต่ใครจะไปลงทะเบียนที่ไหนเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ลงใกล้บ้านนั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ หมอประจำตัวคุณย่า แต่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนคุณย่าเขาก็อยู่ที่หมู่บ้านนู้นมันก็เลยแบบว่า ไกลหน่อย เพราะว่าพวกทรายให้เพิ่นย้ายมาเพิ่นก็ไม่อยากย้าย นั่นคือแบบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้อง คือไม่อยากย้ายไม่อยากอะไร เพราะว่าเพิ่นว่าหมอรู้จักเพิ่นดีอย่างสินะคะ มีประวัติอะไรอย่างนี้เนาะแต่ที่จริงแล้วเขาก็คือย้ายไปไหนเขาก็รู้จักหมดนั่นแหละจ้ะเขามีประวัติในคอมที่จะรู้จักกันไปทั่วนะคะ ทุกวันนี้เนาะค่ะพี่น้องคะระบบอ่าไอทีเนาะแต่คนคนสูงอายุเพิ่นไม่เข้าใจไม่เป็นไร คือมันไม่ได้ไกลมาก แล้วก็พาเพิ่นขับรถไป เวลาไปหาหมอหรือไปยื่นเรื่องยาแบบนี้แหละจ้ะเนาะนี่ละจ้าทรายก็เลยเล่าสู่ฟังนะพี่น้องค่ะ เวลาที่นี่มันเป็นยังไงบ้างนะนะคะ แชร์ประสบการณ์ ที่เขาเรียก surgery นี่คือเป็นอนามัยขนาดใหญ่ คล้ายๆ อนามัยบ้านเราที่มีหมอเนาะค่ะ แล้วแต่เขต บางเขตมีหมอห้าหกคน บางเขตมีหมอสี่คนห้าคนก็ว่าไปนะพี่น้อง แล้วแต่เขต ก็คือรับรักษาโรคทั่วไปที่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉุกเฉิน แล้วก็ไม่ได้รับนอน มีตรวจเลือดมีอะไรอย่างนี้นะคะ มีพยาบาลมีหมอเนาะพี่น้องค่ะ
What are they doing here?
I don't know, Mom.
Must be out there.
ถนนแคบแคบพี่น้องถนนที่อังกฤษ หวังว่าจะมีที่จอดรถนะ จอดรถผู้พิการ เหลืออยู่ I think that one, Mom.
Maybe I went to there.
Yeah.
Yeah.
Yay, we lucky, Mom.
เดี๋ยวทรายก็จะพากันไปนั่งชิวๆถ้ามีที่จอดรถนะ หาที่ดื่มชากาแฟกันก่อนกับคุณย่านะพี่น้องค่ะ โชคดีค่ะ คุณย่ามีที่จอดรถของคนที่เป็น disable คือผู้พิการนะพี่น้อง แล้วก็จอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาใบผู้พิการเราใส่หน้ารถพี่น้องตรงนี้แหละมันก็เลยโอเค ว่างพอดีเลยเดี๋ยวพาคุณย่าไปดื่มชากาแฟจ้ะ Nice day พี่น้องค่ะ
Nice day.
Yeah, nice day. Go take กันมาไอ้ go to pub. We're gonna go to pub.
It's a pub. Not really.
คือไปดื่มเบียร์น่ะนะ พูดเล่นกับคุณย่า วันนี้พาคุณย่ามาร้านใกล้ๆค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนีโร่บอกตัว N ขึ้นก่อนละพี่น้องนีโร่คาเฟ่ก็จะเป็นมีแซนด์วิช มีขนมหวานที่ทานกับชากาแฟพี่น้องค่ะ แต่วันนี้เราไม่ทานขนมนะคะ เพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วเราจะกลับไปทานข้าวที่บ้าน ก็จะมีแบบ take away กับดื่มในข้างในร้านเนาะค่ะพี่น้องคะดื่มในร้านก็จะแพงกว่าสองคนนี้ก็คือประมาณ สามร้อย บาทเนาะค่ะวันนี้ดื่มกาแฟเสร็จก็จะพากันไปนั่งชมวิวชิลๆก่อนกลับบ้านจ้ะ วันนี้เป็นวันของคุณย่านะคะ มาชมวิวในเมื่ออากาศดีๆ เราต้องออกบ้านนะคะ คนที่อังกฤษชอบดื่มชา ดื่มกาแฟกันเยอะผู้คนแก่ค่ะ ไปนั่งเต็มเลยค่ะ ไม่มีเกือบไม่มีที่นั่งเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเราเลยพากันมาชมวิวสักหน่อยถึงจะกลับไปกินข้าวเที่ยงที่บ้าน <laughs> นี่เราจะนั่งชมวิว
Lots of um,
อลสดุก เอา
lots of um, no,
ว่า
um,
seed
seeds.
yeah นั่นแหละพี่น้องที่ประจำ
Oh, there's a lot of water.
Yeah.
Oh gosh.
A lot of water ย่าว่าคือน้ำเยอะมากๆ วันนี้สุดยอดบรรยากาศเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ถึงถึงอะไรนะเขาเรียกว่าอุณหภูมิต่ำเนาะตอนนี้ขึ้นมาประมาณหกเจ็ดองศาแล้วล่ะจ้ะแต่ก็อุ่น เพราะว่าแดดมันเริ่มอุ่นในในตอนฤดูใบไม้ผลิน่ะนะคะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ ถ้ามันมีแดดแดดก็ไม่อุ่นนะนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละสุดยอดค่ะ ได้ชมบรรยากาศฟังเสียงน้ำไหล นี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้คือจุดนี้คุณย่ามาได้ เพราะว่าเดินมาไม่ไกลจากที่จอดรถนะคะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยังเช้าอยู่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ คนจะเยอะตอนบ่ายๆ เพราะว่าสายตอนบ่ายก็คือไม่ได้ออกนะนะคะ ออกตอนเช้าแล้วก็คุณย่าก็จะไม่ออกตอนบ่ายอีกนะพี่น้อง โอ้สวยสวย ตามนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยชีวิตเนาะแต่ก็พาคุณย่ามาในจุดที่คุณย่าไปได้เนาะแล้วก็ในจุดที่คุณย่าอยากไปพี่น้องค่ะ ตรงนี้มานั่งชมวิวกับเพิ่นว่าครั้งสุดท้ายที่เพิ่นมาก็คือมากับจอยกับเมรีนั่งอยู่ฝั่งนู้น ถ้าหน้าร้อนนี่จะเต็มเลยค่ะคนเนาะตอนนี้เหมือนวันที่สิบเจ็ดนั่นแหละจ้ะสิบเจ็ดเมษาน้ำยังเยอะอยู่ พี่น้องนั่งคุยกันไปอะไรจ้ะมีความสุขตามอัธยาอัอัธยาศัย <laughs> yeah
Walking about.
yeah ถ้าแดดบดเนาะค่ะพี่น้องแดด ไม่มีแดดแล้วเป็นหนาวหนาว เซเว่นไอ sun
Yeah, it's gone off now, isn't it?
gone yeah มันเป็นหนาวหนาวเดี๋ยวจะพากันไปแล้วค่ะ
Yeah.
ก็นั่งคุยกันตามประสาเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะคือ day out ของคุณย่า ประมาณนี้แหละค่ะ ได้สูดอากาศสดชื่นบริสุทธิ์ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ลองนั่นลองนี่นะนะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ มันเริ่มหนาวแล้วถ้าไม่มีแดดเนาะนั่นแหละความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ แบบ minimal <laughs> minimal ค่ะ พี่น้องชีวิตมินิมอลของคุณย่าเนาะเพิ่นจะมีความสุข ง่ายๆ
Oh, this will be for, for band.
I see.
They have a band, you know.
Yes, yeah. อืม ตรงนั้นน่ะคุณย่าว่าเขาเหมือนเป็นวงมาเล่นเห็นไหมพี่น้องคะเขาเล่นดนตรีเล่นอันนั้น แม่นใช่เคยเห็นอยู่หน้าร้อนหรือเทศกาลต่างๆเนี่ยแล้วเพิ่นก็ได้เห็นนั่นเห็นนี่เนาะพี่น้องคะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนอายุที่เพิ่นจะเก้าสิบเพิ่นก็ไปมาทุกที่แล้วล่ะประมาณนี้นะของเพิ่นน่ะนะพี่น้องคะอันนี้ก็ไปตรงที่เราไปได้ นี่แหละก็เดินได้แบบนี้แหละค่ะ เดินได้ ถ้าเอาที่เดินแบบว่าสี่ล้อมาคุณย่าก็เดินเองได้ไม่ต้องจับเรา หรือนี่ไม่ต้องจับเพิ่นก็เดินได้ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจใส่ก็เลยให้เพิ่นให้เพิ่นจับมันดีกว่านะพี่น้องมั่นคงกว่านั่นแหละไปแล้วค่ะ คุณเห็นบออีกคู่หนึ่งเจ้ากับพากันมาเนาะพี่น้องไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอเราหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเราก็ถ่ายให้ดูเป็นเป็นบางครั้งที่เราออกไปไหนมาไหนนะคะ ในวันอากาศดีๆ บางวันก็ไปแล้วก็กับย่าก็ไม่ได้ถ่ายนะ ก็ออกไปเรื่อยอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะไปดื่มชาเนาะถ้าเป็นร้านเก่าๆเราก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะคุณย่าชอบร้านที่เป็นคาเฟ่ของห้างนะนะจ๊ะแต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆโอเคค่ะ
You'd have a job getting here, wouldn't you?
Yeah โอเคนะคะ บ๊ายบายทุกคน บายการเข้าในรถก็ต้องเข้าแบบนี้ย่าบอกว่าถ้าสูงอายุต้องเอาก้นเข้าก่อนแล้วค่อย แบบนี้แต่ก่อนเพิ่นก็ทำแบบไม่ได้ทำแบบนี้เพิ่นว่าสมัยก่อนเนาะพี่น้องไปแล้ว